ตอนนี้มาทัน รถ ที่ทดสอบพอดีค่ะรถที่สามทุกคนคะตอนนี้รถอยู่ที่สถานีดอนเมืองค่ะ อยู่ที่ดอนเมือง มาเจอขบวนนี้เลยกรุงเทพเชียงใหม่ กำลังทดสอบ ลากจูง ล็อตที่สามค่ะ QSY วันนี้พ่วงสองคัน ห้าสองสี่ห้า ห้าสองสามเก้าค่ะ สปรินเตอร์ค่ะ ขบวนที่แปด เข้ามาจากเชียงใหม่ แล้ววันนี้มาทันขบวนพิเศษ
โปรด
หนึ่งสามห้าหนึ่ง
สถานีดอนเมืองขบวนรถที่เทียบชานชาลาที่เจ็ดเป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่แปดรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีเชียงใหม่ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนลงจากรถ ท่านผู้โดยสารที่จะเดินทางไปสถานีหลักสี่บางเขนให้ท่านลงที่สถานีดอนเมือง แล้วต่อรถไฟฟ้าสายสีแดงครับ
หนึ่ง
ขบวนรถเที่ยวนี้
หนึ่งสามห้าหนึ่ง
เมื่อออกจากสถานีดอนเมืองแล้ว สถานีถัดไปเป็นสถานีปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับเพื่อความปลอดภัย ผู้โดยสารเลือก
ไปแล้วค่ะ ตอนนี้
โปรดตรวจสอบด้วยครับ
ขบวนพิเศษทดสอบลากจูงไปเชียงใหม่ค่ะ กำลัง ถอยออกจากสถานีดอนเมือง หัวรถจาก QSY ห้าสองสามเก้าและห้าสองสี่ห้าค่ะ สวยมาก เป็นลากตู้เปล่าค่ะลากตู้ CNR อ๋อเป็นตู้โดยสารตอนแรกเห็นผู้โดยสารบางตา มีผู้โดยสารไปด้วยค่ะ
ผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถ ต่อไป เป็นขบวนรถเร็วขบวน
แล้วก็เป็นตู้ปรับอากาศชั้นสอง
ทาง สถานีปลายทาง สถานีอุบลราชธานี ผู้โดยสารจะเดินทางไปกับขบวนรถเที่ยวนี้ นำสิ่งของสัมภาระของท่านรอการโดยสาร
สวยมาก
ชานชาลาที่หกครับ ขบวนรถเที่ยวนี้
ตอนนี้เวลาที่ดอนเมือง หนึ่งทุ่มสามสิบเจ็ดนาทีค่ะ ขบวนหนึ่งสามเก้าเข้ามาเทียบในชานชาลาที่หก กรุงเทพอุบลราชธานี มาดูว่าเป็นหัวรถจักรเบอร์อะไร QSY ค่ะ
โปรดทราบ
QSY ค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็น ตู้สินค้า QSY ห้าสองหนึ่งหนึ่งค่ะ ขบวนหนึ่งสามเก้า ไปอุบล จอดที่สถานีดอนเมืองค่ะ ตอนนี้ สักพักหนึ่งจะปล่อยแล้ว ให้สัญญาณออกแล้วค่ะ ขบวนรถเร็วหนึ่งสามเก้ากรุงเทพอุบลราชธานี วันนี้โดย คิว ซี ห้าสองหนึ่งหนึ่ง เลขสวยด้วย
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้ได้เวลาปล่อยขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งสามเก้าต้นทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีอุบลราชธานีแล้วนะครับ สถานีถัดไปเป็น สถานีรังสิตครับ
หวีดดังขึ้นแล้วนะคะ แต่ยังไม่ออก วันนี้โชคดีมากๆเลยที่มาถ่ายสถานีดอนเมือง ได้ทั้ง ขบวน หนึ่งสามเก้า ก็ใช้หัวรถจักร QSY ห้าสองหนึ่งหนึ่ง และได้ขบวนพิเศษ ไปเชียงใหม่ที่ทดสอบ การลากจูงของ QSY ล็อตที่สาม ตอนนี้ที่สถานีดอนเมืองค่ะ อีกครั้ง เป็นช่วงวันธรรมดาหรือวันสุดสัปดาห์ ไม่ใช่เทศกาลผู้โดยสารก็ไม่เต็มขบวนค่ะ ด้านหลังจะเป็นปรับอากาศอ้า มีตู้ เจ อาร์ West ด้วย วันนี้โชคดีมากเลย เจอ เจ อาร์ West
ผู้โดยสารที่เดินทางไปทางขบวนรถเที่ยวนี้
ตอนนี้สองหนึ่งศูนย์ค่ะ
นำสิ่งของสัมภาระของท่านรอการโดยสาร
มาจากบ้านตาคี จะเข้าสถานีกรุงเทพ
ชานชาลาเจ็ดครับ เพื่อความปลอดภัย
กำลังเข้ามาในสถานีดอนเมือง
ขึ้นลงบันไดเลื่อน
ขบวนรถไฟที่กำลังเข้าจอดชานชาลาที่ เจ็ด จะสิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้ กรุณายืนห่างจากขอบชานชาลา The train now approaching platform seven is terminating at this station. Please stand clear of the platform edge.
เป็นขบวนธรรมดาค่ะ สองหนึ่งศูนย์ มาจากบ้านตราคี ปลายทางที่สถานีกรุงเทพค่ะ
โปรดทราบที่นี่สถานีดอนเมืองขบวนรถที่เทียบชาน
ไปแล้วค่ะ สองหนึ่งศูนย์ ปลายหน้าก็จะจอดที่บางซื่อ เสร็จแล้วก็จะเข้าสถานีกรุงเทพหัวลำโพงค่ะ รางตรงนี้จะเป็นสำหรับรถไฟทางไกล แต่ถ้าจะเป็นสายสีแดงต้องขึ้นไปข้างบนค่ะ บันไดเลื่อนฝั่งนู้นจะเป็นทางขึ้นสายสีแดง
ขบวนรถเที่ยวครึ่งที่จะเข้าเทียบชานชาลาที่หกรถด่วนพิเศษในเส้นทางสายเหนือขบวนที่หนึ่งสามรับส่งผู้โดยสาร
อีกสักขบวนค่ะ ก่อนกลับบ้านไหนๆก็ได้มาแล้ว
โปรดทราบขบวนรถเที่ยวครึ่งที่จะเข้าเทียบชานชาลาที่หกรถด่วนพิเศษในเส้นทางสายเหนือขบวนที่หนึ่งสาม
ตอนนี้ที่เข้ามาก็จะเป็นขบวนพิเศษที่สิบสาม กรุงเทพเชียงใหม่
รับส่งผู้โดยสารต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางเชียงใหม่
เมื่อก่อนที่ออกจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพง
สำรองที่นั่งไว้กับรถด่วนพิเศษในเส้นทางสายเหนือขบวนที่หนึ่งสาม
จะออกเวลาทุ่มครึ่งค่ะ แต่ตอนนี้ย้ายมาที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ก็ออกตอนสองทุ่ม
ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางเชียงใหม่
มาถึงสถานีดอนเมืองตอนนี้ราว
นำสิ่งของและสัมภาระ รอการโดยสารชานชาลาที่หกครับ
สองทุ่มสิบห้านาทีค่ะ
Attention please passenger with to Nova by Express Train train number one three for ลาที่หกครับ Attention please passenger with to Nova by Express Train train number one three for Bangkok to Chiang Mai Please platform the train at platform number six.
ไฟ กระพริบเข้า มาแล้ว
Thank you. โปรดทราบขบวนรถเที่ยวครึ่งที่จะเข้าเทียบชานชาลาที่หก
เจ้าหน้าที่ก็จะประกาศตลอดเวลาว่ามีขบวนรถเข้ามาในชานชาลาที่หก
รถด่วนพิเศษในเส้นทางสายเหนือขบวนที่หนึ่งสามปลายทางเชียงใหม่สำรองที่นั่งไว้กับรถด่วนพิเศษในเส้นทางสายเหนือขบวนที่หนึ่งสามต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางเชียงใหม่นำสิ่งของและสัมภาระ
เป็นรถ ขบวนพิเศษ ที่สิบสาม เส้นทางสายเหนือ ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ
รอการโดยสารชานชาลาที่หกครับ
พูดตามเขาก็ยังผิด
Attention please passenger with to Nova by Express Train train number one three for Bangkok to Chiang Mai
เป็น ขบวนพิเศษที่สิบสาม
Number six. Thank you. โปรดทราบขบวนรถเที่ยวครึ่งที่จะเข้าเทียบชานชาลาที่หกรถด่วนพิเศษในเส้นทางสายเหนือขบวนที่หนึ่งสามรับส่งผู้โดยสารต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางเชียงใหม่
ที่นี้เขาจะเรียกขบวนที่หนึ่งสาม
สำรองที่นั่งไว้กับรถด่วนพิเศษในเส้นทางสายเหนือขบวนที่หนึ่งสามต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางเชียงใหม่นำสิ่งของและสัมภาระรอการโดยสารชานชาลาที่หกครับ Attention please passenger with to Nova by Express Train train number one three for Bangkok to Chiang Mai Please platform the train at platform number six.
หัวรถ จักรก็คงจะเป็น คิว เอสวาย
Thank you.
มาดูด้วยกันค่ะ ว่าจะถูกหรือผิด เห็นแสงไฟเข้ามา ของจริงค่ะ มาแล้ว
โปรดทราบขบวนรถเที่ยวขึ้นที่จะเข้าเทียบชานชาลาที่หกรถด่วนพิเศษในเส้นทางสายเหนือขบวนที่หนึ่งสามรับส่งผู้โดยสารต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางเชียงใหม่ The train at platform number
ผู้ประกาศก็ตลอดเวลาค่ะ พยายามมองว่าเข้ามาหรือยัง เพราะว่าเห็นแสงไฟนานแล้ว
The train to Chiang Mai Station is arriving at platform six. Please stand clear of the platform edge.
เข้ามาแล้วค่ะ มาดูหัวรถจักรจะเลยมาถึงที่ไหน QSY แต่มาดูว่าเป็นหมายเลขอะไร ขบวนพิเศษที่หนึ่งสาม ห้าสองสองสาม
โปรดทราบ สถานีดอนเมืองขบวนรถที่เทียบชานชาลาที่หกขบวนรถพิเศษขบวนที่หนึ่ง
ขบวนยาวอยู่ค่ะ
ผู้โดยสารต้นทาง เพื่อเรือวัดปลายทางสถานีเชียงใหม่นะครับ ผู้โดยสารท่านใดจะเดินทางไปกับขบวนรถด่วน ให้ท่านผู้โดยสารขึ้นไปชานชาลาที่หกเลยครับ ต่อไปเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งสี่ทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
ตอนนี้ที่สถานีดอนเมือง
รอรับสัมภาระชานชาลาที่เจ็ดครับ
สองทุ่มยี่สิบ
ขบวนรถเที่ยวรอบเที่ยวต่อไป เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ หนึ่งศูนย์สอง รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีเชียงใหม่ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ รอรับผู้สัมภาระในชานชาลาที่เจ็ดครับ เพื่อความปลอดภัยขึ้นลงบันไดเลื่อน
น่าจะมีรถสวนมา
โปรดระวังด้วยครับ
ปล่อยแล้วค่ะ ห้าสองสองเก้า QSY สำหรับค่ำคืนนี้รถก็คงต้องไปแล้วค่ะ ก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัย ขบวนพิเศษที่หนึ่งสาม มีตู้เสบียงด้วยค่ะ ออกจากสถานีดอนเมือง สองทุ่มยี่สิบกว่าๆ
ขบวนรถไฟไปยัง
ว่าจะกลับ ก็ขออีกสักขบวนค่ะ
สถานีกลางบางซื่อ กำลังเข้าเทียบชานชาลาที่ เจ็ด กรุณายืนห่างจากขอบชานชาลา The train to Bang Sue Grand
อันสตอมค่ะ
is arriving at platform
สี่หนึ่งสี่เจ็ด มาจากเชียงใหม่ คลิปนี้ก็คงต้องไปจริงๆแล้วค่ะ ฝากพี่ๆเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ หรือว่าถ้าใครที่อยากจะสมัครสมาชิกก็ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อปีเท่านั้นนะคะ อีกสักขบวนจริงๆค่ะ ว่าจะลงจะลงมาไล่ๆกัน ตอนนี้ที่เข้ามาในสถานีดอนเมืองจะเป็นขบวนพิเศษที่ ยี่สิบห้า อีสานมันคา เข้ามา เทียบในชานชาลาที่ หก สถานีดอนเมือง ตอนนี้ สองทุ่มสามสิบห้าค่ะ มาดัก ต้นต้นทาง เพราะว่าหัวรถจักรมาถึงนี่แน่นอน มาดูกันว่าจะเป็น QSY หรือไม่ คืนนี้ QSY ลากกันยาวๆเลยค่ะ ครั้งแรกแล้วก็ได้ ขบวนทดสอบขบวนพิเศษ ลากจูงจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ไปสถานีเชียงใหม่ ซ้อนคันกันไปเลย ขบวนที่สองก็เป็นรถเร็วไปอุบล พี่คิวซี่หรืออุลตร้าแมนของหลายๆคน ขวัญใจ คนรุ่นใหม่ ทำแทบทุกกระบวน ลากแทบทุกสายขึ้นเหนือร่องใต้ QSY ทั้งนั้น วันนี้เป็นคืนวันศุกร์ค่ะ
ผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อความปลอดภัยกรุณารอขบวนรถหลังเส้นสีเหลือง Attention please, attention for your safety. Please stand behind the yellow line. Thank you. ผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อความปลอดภัยกรุณารอขบวนรถหลังเส้นสีเหลือง
ขบวนรถไฟ
Attention please, attention for your safety.
ขบวนรถกำลังเข้ามา
Please stand behind the yellow line. Thank you.
กำลังเข้าเทียบชานชาลาที่ หก กรุณายืนห่างจากขอบชานชาลา The train to Bangkok is arriving at platform Please stand clear of the platform edge.
ไฟสาดค่ะ ยังมองไม่เห็นว่าเป็นหัวจักรเบอร์อะไร อยู่ตรงนี้ร่วมสองชั่วโมงมีแต่ QSY มีขบวน สองศูนย์หนึ่ง ที่มาจากเชียงใหม่เท่านั้นที่เป็นอันสตอม ไม่พลาดค่ะ ขบวนพิเศษที่ ยี่สิบห้า อีสานมังคา
โปรดทราบ
ห้าสองสามสอง
ขบวนรถที่วิ่งที่ชานชาลาที่หกขบวนรถพิเศษขบวนที่สองห้ารับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีไทย บี ที เอส ผู้โดยสารโปรดรีบร้อนโปรดส่งผู้โดยสารออกจาก สถานีชานชาลาที่หกกรุณาหลีกให้พร้อมให้ระยะเวลาปล่อยรถด่วนพิเศษขบวนที่สองห้าต้นทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีหนองคายแล้วนะครับ ผู้โดยสารท่านใดจะเดินทางไปกลับขบวนเที่ยวนี้ ให้ท่านผู้โดยสารขึ้นไปชานชาลาที่หกได้เลยครับ
ใกล้จะได้เวลาปล่อยขบวน พิเศษที่ ยี่สิบห้า อีสานมังคา กรุงเทพหนองคาย โดยหัวรถจาก QSY หมายเลข ห้าสองสามสอง ค่ะ เป็นหมายเลขที่สองของล็อตที่สาม
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้ได้เวลาส่งขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สองห้าต้นทาง
ปล่อยแล้วค่ะ
กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีหนองคายแล้วนะครับ สถานีต่อไปเป็นสถานีหนองคายครับ
ขบวนพิเศษที่สองห้า สำหรับคันนี้ก็เป็นตู้ CNR ค่ะ ลากกันยาวๆทั้งคืนไปเลย สำหรับตู้สุดท้ายจะเป็น private เป็นห้องส่วนตัว แล้วก็ร้านอาหารจะอยู่ตรงกลางขบวนค่ะ พร้อมกับตู้ของผู้พิเศษหรือผู้พิการ นี่ค่ะ ต่อด้วยร้านอาหารเห็นไหมคะ คันแรกก็จะเป็นของผู้พิการแล้วต่อมาก็จะเป็นร้านอาหาร รีสอร์ทหรือตู้เสบียงที่เรารู้จักกัน สำหรับค่ำคืนนี้ก็คงต้องไปจริงๆแล้วค่ะ ฝากพี่ๆเพื่อนๆเป็นกำลังใจ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ